はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเจสิครับ และในคลิป Build Guide ใน part นี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำตัว Build EX Augment กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็น Build EX Augment ที่จะเหมาะกับการไปสู้กับบอสแบบระดับสูงๆ ที่มันตีเราไม่หยุดไม่หย่อน และเราก็ต้องแบบมีการหลบหลีกป้องกันเนี่ยกันอยู่บ่อยๆ นั่นเองนะครับอ่ะก็จะเป็นตัว Build Set นี้กันเลยนะครับ นั่นก็คือคอมโบกันระหว่างตัว EX Turnover กับ EX Await HP Gain นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นตัว R Combo ที่มันจะสามารถไปด้วยกันได้ค่อนข้างจะง่าย แล้วก็พลังโจมตีได้ว่าค่อนข้างจะสูงเป็นพิเศษกันเลยนะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากตัว EX Turnover กันก่อนสำหรับตัว EX Turnover นะครับ จะเป็นตัว EX Augment ที่จะมีการเพิ่มผลการฟื้น HP เนี่ยเพิ่มเติมอีก 10%ก็คือเราจะฟื้นเลือดเนี่ยได้มากขึ้นจากเดิม 100 ก็กลายเป็น 110 ประมาณนี้ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราได้รับผลจากการฟื้น HP จะทางไหนก็ตามนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบเป็นการกดยาอย่างเดียวก็ได้นะ ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้เรามีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1.5% เป็นเวลา 20 วินาที ก็คือเมื่อเรามีการกดใช้งานอายาฟื้นเลือด ได้รับฮิลจากเพื่อน หรือจะเป็นเอฟเฟกจาก Potential หรือว่าจะเป็น Augment ตัวอื่นเนี่ย ก็จะทำให้เรามีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1.5%ด้วยกันนะครับ ซึ่งผลเนี่ยจะมีอยู่ 20 วินาทีนะ ซึ่งทีเนี้ยก็จะมาใช้กับคอมโบตัวนี้ นั่นก็คือ EX Await HP Gain นะครับ ซึ่งตัว Await HP Gain เนี่ย ก็คือถ้าหากว่าเรามีการใช้ step หรือ Weapon Action นะครับ ในการหลบหลีกปัดป้องการโจมตีของศัตรูได้เนี่ย จะมีการฟื้น HP นะครับ 1%จาก HP สูงสุดของเรานะครับ ถ้าหากว่ามี 1,000 เนี่ย ก็ฟื้นขึ้นมา 10 HP แล้วก็จะมีการติด cooldown อยู่ที่ 10 วินาทีด้วยกันนะครับ ก็คือเมื่อเอฟเฟกต์ทำงานปุ๊บ ก็จะมี cooldown อยู่ที่ 10 วินาที แต่ว่าเมื่อมีการฟื้น HP จะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็คือจะเกิดทำให้ตัว EX Turnover เนี่ยจะทำงานได้ ก็คือจะมีการเพิ่มพลังโจมตีกับเราเนี่ย 1.5%ด้วยกันนะครับ แล้วก็เจ้าตัว EX Augment 2ตัวเนี่ย ก็จะว่ามีพลัง base ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็คือจะมีพลังโจมตีเนี่ย 5.25 บวกกับ 1.5 ใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็น 5.5%ซึ่งก็จัดว่าเป็นพลังโจมตีที่ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะเป็นคอมโบที่เราสามารถฟื้นเลือดและให้ Effect Turnover เนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลา คือตัว Turnover มีผลอยู่ 20 วิ แต่ว่า cooldown ของตัว Await HP Gain เนี่ยมันคือ 10 วินาที หมายความว่าไม่ว่าอย่างก็ตามนะครับ ถ้าเราทำการหลบหลีกการโจมตี ป้องกันการโจมตีเนี่ยของศัตรูไปเรื่อยๆ เราก็จะมีพลังโจมตีบวกขึ้นมา 1.5%ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเหมาะมากกับการที่ต้องไปสู้กับบอสอ่ะอย่างเช่นล่าสุดตอนเนี้ยก็คือจะเป็นตัวบอสDark Fao วาเอลูนั่นเองนะครับ คือเจ้าตัวคอนเทนต์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่ เราก็แบบหลบหลีกป้องกันอยู่ตลอดเวลากันอยู่แล้วนะครับ คือมันเป็นบอสที่เรียกว่าตีเราไม่พัก เราก็เคาน์เตอร์ไม่พักเหมือนกัน ซึ่งหมายความว่าเราจะทำให้เอฟเฟกของ REX 2 ตัวนี้เนี่ยทำงานได้แทบจะตลอดเวลากันเลยประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวขอลองไป test ดูกันหน่อยกันละกัน อ่ะก็มาที่ quest ฝึกซ้อม โอเค เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการทดสอบคอมโบ EX นี้ให้ดูนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต test จากตัวแรกก่อน นั่นก็คือตัว Turnover นะครับ Turnover ก็คือ Augment ที่ถ้าหากว่าเรามีการฟื้นเลือด จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้ 1.5% ซึ่งเอฟเฟกต์อันเนี้ยมันจะมีการแสดงมาที่ตรงตัวละครของเรากันด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอให้ monster เนี่ยตีเราก่อน อันนี้เดี๋ยวผมทำการกดยาให้ดูกันละกันนะครับ อ่ะก็ยอมโดนตีไป จากนั้นก็ทำการกดยาฟื้นเลือด อ่ะก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อได้รับการฟื้นเลือดปุ๊บ ก็จะมีวงแสงสีส้มฟ้าเนี่ยที่ตรงตัวละครของเรานะครับ นี่คือวงเอฟเฟกของตัว Turnover ที่เมื่อได้รับการฟื้น HP ปุ๊บ จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้ 1.5%นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการบอกว่าเออถ้ามีวงนี้เนี่ยคือเอฟเฟกของตัว Turnover เนี่ยกำลังทำงานอยู่นะ แล้วก็เมื่อมันครบไป 20 วินาที วงก็จะหายไปประมาณนี้นะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็น EX ที่ไม่มี cooldown ถ้าหากเรามีการฟื้นเลือดตลอดเวลาเนี่ยก็คือจะทำให้เรามีพลังโจมตีเนี่ยตลอดเวลาวงนี้ก็จะขึ้นมาตลอดเวลากันนะครับอ่ะทีนี้ถัดมาก็จะเป็นเอฟเฟกของตัว EX Await HP Gain ก็คือ EX ที่เมื่อเรามีการใช้ step หรือว่า Weapon Action หลบหลีกการโจมตี ปัดป้องการโจมตีเคาน์เตอร์อะไรได้เนี่ยก็คือจะมีการฟื้นเลือดให้ 1%จาก max เลือดสูงสุดของเรานะครับอ่ะก็หา monster ตีมา หลบการโจมตี อาจจะเห็นนะครับว่าหลบการโจมตีปุ๊บมีการฟื้นเลือดขึ้นมา 1%ให้ แต่จังหวะนี้เนี่ยมันจะเป็นการติด cooldown นะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราหลบต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะไม่มีการฟื้น HP จนกว่ามันจะครบ 10 วินาทีก่อน เมื่อครบ 10 วินาทีปุ๊บ ก็จะสามารถกลับมาฟื้นเลือดได้ อ่ะหลบการโจมตี อาจจะเห็นนะครับว่ามีการฟื้นเลือดเนี่ยเด้งขึ้นมา อันนั้นแหละคือเอฟเฟกที่มาจากตัว Awake HP ซึ่ง Awake HP เนี่ยมันจะมีเรื่องของตัว cooldown 10 วินาทีนะครับ แต่ Turnover ไม่มี cooldown เลยนะ Turnover เนี่ยรับเลือดขึ้นมาปุ๊บ ก็คือจะมีวงเนี่ยขึ้นมาแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้ ซึ่งอันเนี้ยด้วยความที่ว่า Turnover มีผลนานกว่า cooldown ของตัว Awake HP มาเลยทำให้ถ้าหากว่าเราไปลงคอนเทนต์แบบเจอกับบอสที่มันตีเราไม่หยุดไม่หย่อนเราก็สามารถให้ buff เนี่ยอยู่ได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งเหมาะมากกับคอนเทนต์ที่ไปสู้กับระดับบอสระดับสูงๆ ที่แบบว่ามันตีเราไม่หยุดประมาณนี้อ่ะแล้วก็ทีเนี้ยแล้ว EX Augment อีกหนึ่งตัวล่ะอ่ะด้วยความที่ว่า EX Augment เนี่ยมันมี 3 ตัวใช่ไหมครับ ตอนเนี้ยเรามี 2 ตัวแล้วก็คือตัว Awake HP กับตัว Turnover อีกอันนึงเนี่ยถ้าแบบสามัญชนเลยนะครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ นั่นก็คือ Lively HP Standing Augment เรียกได้ว่าแบบอะไรนะ Common ใช้งานได้ง่ายๆกันเลยนะครับ ก็คือจะเป็น EX ที่ถ้าหากว่าเรามีเลือดมากกว่า 95% จะเพิ่มพลังโจมตีให้ 1.5 แล้วก็ damage resist อีก 5%ด้วยกันนะครับ ซึ่งก็เป็นตัว EX ที่ถ้าหากว่าเรามีเลือดแบบเกินกว่า 95%หรือเลือดเต็มหลอดอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้เรามีพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นตลอดเวลา แล้วก็ถ้าหากเผลอพลาดโดนตีไปปุ๊บ ก็ยังมี damage resist เนี่ยบวกให้อีกนิดหนึ่งกันด้วยประมาณนี้นะครับ ซึ่งนี้จะเป็น option เสริมนะครับว่าเราจะเลือกเป็นตัว Lively HP ไหม หรือถ้าหากว่าใครที่เล่นอย่างผมเนี่ยเป็น Ranger ก็จะมีหนึ่งตัวที่ก็สามารถใช้แทนได้เหมือนกัน นั่นก็คือตัว Stealth Wall ตัว Stealth Wall นะครับ มันจะเป็น Element ที่ถ้าหากว่า monster เนี่ยเล็งมาที่เรา เราจะได้รับ Damage Resist เพิ่มขึ้น 10%แต่ถ้าหากว่าเป้าหมายเนี่ยไม่ได้เล็งการโจมตีมาที่เรานะครับ เราจะรับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา 1.5%ซึ่งมันจะเท่ากับตัว Lively HP นะครับ แต่ว่าตัว Lively HP เนี่ยมันมีเงื่อนไขที่ว่าเราต้องมีเลือดมากกว่า 95%ในขณะที่ตัว Stealth Wall นั้น คือเราต้องไม่โดนเล็งถึงจะมีการเพิ่มพลังโจมตี แต่ถ้าหากว่าโดนเล็งปุ๊บ พลังโจมตีจะไม่เพิ่ม แต่มันจะไปเพิ่มเรื่อง Damage Resist แทนประมาณนี้นะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้ทำ damage แบบเป็นอันดับหนึ่งของตี้ไม่ได้โดนเลงหรือว่าเล่นเป็น class Ranger แบบนี้เนี่ย คือ Ranger อ่ะมันจะมีตัว skill ที่อาจมันจะอะไรนะลดค่า haste ของศัตรูได้ ซึ่งเวลาที่ไปลงแบบเป็นปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่ได้โดนเลงกันอยู่แล้ว ก็คือสามารถใช้ตัว Stealth Wall กันได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนก็แล้วกันว่าจะเลือกอันที่3เนี่ยเป็นตัวไหน แต่ว่าถ้าตามปกติเนี่ยก็เลือกเป็นตัว Lively HP ไปก็ได้นะครับ ทีนี้มาลองเช็คราคากันดูบ้างนะครับ ก็จะมีเป็น EX Turnover Away HP Gain แล้วก็ Lively HP Stealing ทั้งหมดนี้เป็นขั้นที่ 2 นะครับ ตอนนี้ก็มีขายเหมือนกันนะ ราคาเริ่มต้นประมาณสัก 12 ล้าน 13 ล้าน แล้วก็จัดว่ามีค่อนข้างจะเยอะในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจก็สามารถซื้อแล้วก็ย้ายไปยังอาวุธที่เรามีการใช้งานกันอยู่ได้เลยนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละยานแต่ละเซิร์ฟเวอร์กันด้วยนะครับว่ามีมาขายกันหรือเปล่า ราคาแพงกันหรือเปล่าก็ลองไปเช็คกันดูกันละกันนะครับ แต่นี่ก็จัดว่ามีค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะแบบเปลี่ยนงบหน่อยอ่ะก็ทำการเปลี่ยนตัว EX และ HP เนี่ยให้เป็นตัว Stealth Wall นะครับอ่ะซึ่งหากว่าเป็นตัว Stealth Wall แล้วก็เขียนเข้าไปคำถามข้างหลังนะครับ เพื่อจะเป็นการ search ข้างหลังเนี่ยทุกรูปแบบกันเลย ก็มีขายเหมือนกันแถมแค่2ล้าน5 เรียกได้ว่าถูกกว่าเมื่อกี้นี้ไปแบบ 4 เท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าอย่างบอกไปว่าถ้าหากใครที่ไม่ได้เล่น Ranger แล้วโดนเล็งบ่อยๆเนี่ย combo นี้มันจะไม่ work ถ้าหากใครรู้ตัวว่าเราทำ damage ได้เยอะ เป็นแบบโดนเป็น top meta โดนเล็งบ่อยอะไรอย่างนี้เนี่ย ใช้เป็นตัว Lively HP จะ work กว่าตัว Stealth Wall นะครับ Stealth Wall เนี่ยจะค่อนข้างเหมาะกับ Ranger หรือไม่ก็คนที่ไม่ได้ทำ damage แบบเป็นอันดับหนึ่งของตี้แล้วก็เวลาที่เราไปสู้บอสเนี่ยจะได้แบบว่าไม่โดนเล็ง แล้วก็จะได้มีการเพิ่มพลังโจมตีตลอดเวลาประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอีก build หนึ่งที่มาแนะนำกันสำหรับใครที่แบบต้องการจะไปสู้กับบอสแบบอะไรนะแบบ quest แบบยากๆนะครับคือ quest แบบยากส่วนใหญ่อะตัวบอสอะมันจะตีแล้วไม่หยุด แล้ววิธีการทำ damage ใส่บอสและจบให้ไวที่สุดเนี่ยมันก็คือการเคาน์เตอร์เพราะฉะนั้นนี้ก็เลยจะเป็น build ที่จะเหมาะกว่า build ที่เคยแนะนำกันไปในครั้งที่แล้วนะครับก็คือจะเป็น build ของตัว Keep Balance หรือ Maintain Balance นะครับ คือ Maintain Balance อ่ะมันเป็นตัว EX ที่ทำให้เราเนี่ยเป็นเลือดครึ่งหลอด แล้วมันก็เลยไป combo กับตัว Short HP เนี่ยได้ค่อนข้างจะดีมาก ซึ่งอันเนี้ยมันจะค่อนข้างเหมาะกับคอนเทนต์ที่เราแบบไม่ได้โดนโจมตีบ่อยไม่เหมือนกับบอสอย่างนั้นนะครับ คือบอสมันตีเราไม่หยุดเลยไง ถ้าหากว่าไปได้แบบตัวลุยด่านทั่วไป Limited Quest วิ่งตามทางอะไรอย่างเงี้ย ตัว Keep Balance Maintain Balance จะค่อนข้างเหมาะพลังโจมตีก็โอเค แต่ว่าถ้าหากสู้กับบอสที่เราต้องเคาน์เตอร์แบบไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ย build นี้จะเหมาะกว่านั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการจะแบบไปฟาร์มตัวอย่างบอสดักฟาไวเอลูหรือว่าระดับยากต่อจากนี้ไปเนี่ย ก็ลองหยิบ build นี้มาพิจารณากันดูกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นแค่นำ build guide ในครั้งนี้นะครับ ที่เป็น combo ในการสู้กับตัวบอสแบบระดับสูงๆเป็นหลักกันแล้วนะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีอะไรน่าสนใจมาอีกเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้กันเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน